สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ช่องของเราก็จะทำขึ้นมาสำหรับสมาชิกมือใหม่นะครับ ใครที่เป็นมือเก่าแล้วก็สามารถกดผ่านได้นะครับ อี พี นี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการสลับนะครับ สลับตัวง้างจากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับ ว่าทำยังไง ก็มาเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องใช้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับ มันจะมีรูตัวหนอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้งานของเราอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ ขันตรงนี้ออกมานะครับ สังเกตนะครับว่าตัวหนอนตัวนี้มันจะอยู่ ถ้าจับอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มันอยู่ด้านซ้ายมือ ครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วปั๊บนะครับ เราจะต้อง ขันตรงนี้ครับ เป็นตัวที่สองนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า มันออกมาเสร็จแล้วครับ ออกมาเป็นแบบนี้ เราก็ทำการสลับ ข้างนะครับ สลับมาอย่างนี้นะครับ สลับมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็ ขันน็อตตัวนี้ครับเหมือนเดิม นี้ แต่ถ้าเป็นด้านนี้เราต้อง กลับด้านนะครับ กลับด้านมาอย่างนี้ นี่ครับ หมุนเข้าครับ เข้าเสร็จ ส่วนตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราต้องมาใส่ด้านขวานะครับ ต้องเล็งก่อนนะครับ เล็งรูให้มันดีครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายนะครับแค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้มันลงล่างนะครับ ลงล่าง โดยมันจะมีน็อตตัวหนอนตรงนี้นะครับ ด้านนี้ ครับ หมุนมา มันเสร็จนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ เราก็เอากลับลงมาด้านล่างครับ สลับข้างนะครับผม แค่สลับข้างจากบนลงล่างเฉยๆครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับผมในการสลับนะครับ จากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับ ส่วนถ้าเราจะสลับด้านก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ เหนี่ยวไกอย่างนี้นะครับ ท่านโหลดลูกนะครับ โหลดลูกเหนี่ยวไก ท่านก็โหลดลูก แล้วก็เหนี่ยวไกนะครับ คือไม่ต้องมาเสียเวลาในการสลับมือนะครับ ในการป้อนลูก บางบางคนนะครับถนัดขวาได้ไหมครับ แต่ง้างมันอยู่ฝั่งนี้ เราก็ต้องจับอย่างนี้แล้วก็มาง้าง แล้วก็มายิงนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ส่วนใครถนัดซ้ายนะครับ จับอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มาอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็ง้างเราก็ง้างนะครับ เหนี่ยวไกง้างเหนี่ยวไกนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมในการสลับเปลี่ยนข้างของโหลด อี พี นี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ก็ติดตามกันดูนะครับผม อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ